สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับช่องเผ่าอันยองนะครับกับรายการทรงเผ่า follow life ตอนนี้ผมก็ยังอยู่กรุงเทพเหมือนเดิมนะครับวันที่สองนะครับชีวิตหนึ่งวันของผมวันนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามารับชมกันจากที่คิดเอาไว้นะครับว่ามากรุงเทพเนี่ยจะมาถ่ายคลิปสองคลิปก็คือพาหลานมาเล่นน้ำกับอีกคลิปหนึ่งไปรับประทานร้านข้าวแกงกับข้าวขาหมูของพี่หมีนะครับสุดท้ายทั้งสองคลิปนี้ล่มเลยนะครับผมกลับกลายเป็นเมื่อวานก็ไม่ได้มีคลิปเล่นน้ำวันนี้ก็ไม่ได้ถ่ายคลิปไปรีวิวร้านอาหารนะครับก็เลยว่าวันนี้ก็จะมาถ่ายตามติดชีวิตของผมหนึ่งวันที่ไม่สามารถออกแบบได้เหมือนเดิมเลยครับว่าจะเป็นยังไงคร่าวๆที่รู้มาก็คือว่าคุณอากับแฟนของผมนะครับก็จะไปทำบุญกันนะครับที่วัดอะไรนะ
Okay.
วัดนวลจันทร์
ไปกันที่วัดนวลจันทร์นะครับเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูวันนี้ก็ยังไม่รู้เลยว่าหนึ่งวันจะเจออะไรบ้างนะครับอนาคตเป็นสิ่งที่ออกแบบไม่ได้ดูช่องผมจะรู้เลยว่าอนาคตนี่ออกแบบไม่ได้จริงๆไปดูกัน
Okay.
ก็ตอนนี้มาอยู่ที่วัดแล้วนะครับมาทำบุญนะครับมาทำบุญให้กับคุณปู่นะครับวันนี้เป็นวันพระด้วยนะครับคุณอากับน้องต้าก็เลยมาทำบุญกันที่วัดนะครับ นะครับท่านผู้ชมนี่ก็เราจะพาไปดูสระว่ายน้ำนะครับจาก อี พี ที่แล้วนะดูครับท่านผู้ชมสระว่ายน้ำ ไม่มีน้ำดูจาก อี พี ที่แล้วครับแต่งชุดกันมาแบบจัดเต็มเพื่อจะโดดน้ำแต่สระว่ายน้ำไม่มีน้ำนะครับผมนี่จะมีโอกาสสักกี่ครั้งนะที่ว่าคนเราเนี่ยจะมายืนอยู่ในกลางสระว่ายน้ำที่ที่ไม่มีน้ำนะหายากนะครับผมบอกเลยเดี๋ยวช่วงบ่ายเราจะไปคาเฟ่กันสาวๆจัดเต็มไปแล้วเรื่องการแต่งตัวหลังจากที่ไปทำบุญกันมานะครับอิ่มเลยฮะ เอาละครับเพื่อนๆตอนนี้ก็คุณอาก็พามาที่วัดพญาสุเรนนะครับมาทำบุญแล้วก็มาปล่อยปลานะครับก็นี่คือเป็นครั้งแรกนะครับในชีวิตผมที่มาวัดที่กรุงเทพนะปกติเข้ากรุงเทพหลายครั้งมากเลยส่วนใหญ่จะเข้ามาในแบบของธุระนะครับแต่ว่าครั้งนี้เป็นครั้งแรกเลยที่ว่าเข้ากรุงเทพแล้วก็มาทำบุญที่วัดนะครับนี่คือวัดแรกในชีวิตของผมเลยก็คือวัดพญาสุเรนนะครับตอนนี้คุณอากับแฟนผมก็อยู่ในวัดนะครับเดี๋ยวเราไปดูว่าจะทำอะไรกันบ้างนะครับผม ตอนนี้ก็อยู่ที่ร้านแล้วครับผมเป็นร้านที่แบบว่า <laughs> ไม่เหมาะกับหน้าตาผมเลยชมพูทั้งร้านเลยแต่ก็สวยมากผมว่าสาวๆนี่น่าจะถูกใจนะครับผมกับที่นี่นะครับผมเดี๋ยวจะขึ้นชื่อร้านกับที่อยู่ให้นะครับผมสวยงามมากเลยแล้วก็พูดไม่นานเพราะว่าตัวนี้น่าจะเป็นจุดถ่ายรูปของสาวๆเดี๋ยวเสร็จจากคาเฟ่เนี่ยเราจะมีไปไปซื้อมะม่วงนะครับแฟนผมบอกว่ากำลังดังเลยคอนเทนต์ที่เป็นจุดขายของเขาคืออะไรเดี๋ยวเราไปดูกันหลังจากที่จบจากคาเฟ่นี้นะครับผมบอกเลยว่าวันนี้ชดเชยกับหนึ่งวันของเมื่อวานที่มีแต่ความล้มเหลวเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ
วันนี้ไปทำบุญมานะคะ พาหลานๆไปปล่อยปลามาค่ะ แล้วก็มาทานขนมเค้กคาเฟ่ที่นี่ชื่อว่าชื่อว่าอะไรนะ อะไร ชื่อว่าอะไรนะอะไรเราจะไปแวะร้านมะม่วงนมตุ้มตุ้มด้วยค่ะเดี๋ยวพาไปดูค่ะ ว่าจะใหญ่จริงสมสมอย่างที่เขารีวิวกันอยู่ไหมอันนี้พาเหลนมาด้วยนะคะตัดภาพมาเหลนค่ะ ไม่ใช่หลานอย่างเดียวมันเหลนด้วยค่ะวันนี้เป็นสี่แผ่นดินแล้วค่ะ <laughs> สี่แผ่นดินเป็นคุณยายแล้วนะคะบ๊ายบายเจอกันค่ะ
เอาละครับท่านผู้ชมวันนี้เราก็อยู่ที่ตลาดนัดหน้าวัดนวลจันทร์นะครับเขาเลื่องลือกันเหลือเกินนะครับว่ามีคุณผู้หญิงนะครับขายมะม่วงที่มีคอนเทนต์น่าขายมากอยากจะบอกคนดูว่ามันไม่ใช่ทางของผมให้ผมเจ้าชู้ผมยอมตายดีกว่าครับ
What the fuck?
ลูกชิ้นหม้อไฟแม่ค้าขอนำเสนอแม่ค้าแซ่บมากค่ะไม่รู้ว่าลูกชิ้นใหญ่ไม่ใหญ่แต่แม่ค้าใหญ่อะ <laughs> นี่มาซื้อมะม่วงมะม่วงน้ำปลาหวานนะคะที่เขาบอกว่าแม่ค้าเด็ดมากค่ะมะม่วงลูกใหญ่กะปิหวาน <laughs> ขายยังไงอะคะแม่ค้า
ขายชุดละสี่สิบบาทสามชุดร้อยค่ะ
ชุดละสี่สิบสามชุดร้อยคนขายมาแล้วนะคะระหว่างที่เรานั่งรออยู่ อร่อยค่ะ
อะไร
โอ้ ของแท้ตัวนี้
ตัวเองอันเนี้ยถ้าเป็นแบบว่าสีขาวหนึ่งแล้วก็เหลืองสองสามชุดเอากะปิหวานแล้วก็น้ำปลาหวานมีปลาร้าเอาปลาร้าด้วยนะคะเอาสามอย่างนะแม่ค้า แอบไปดูสิว่าแม่ค้าเขาแซ่บมากนะจะบอกให้เดี๋ยวหาว่าโม้ อ๋อไม่มีเปลี่ยน Oh my god คนเดิมนี่ของจริงนะคะคนเดิมค่ะเดี๋ยวจะหาว่านั่นตลาดนัดตรงนี้เรียกว่าตลาดอะไรอ่ะน้องชื่อว่าตลาดเต็นท์สเปซเราหาจนเจอนะคะหลังจากที่เราตามโซเชียลมานานนะคะนี่เลยค่ะไปตรงไปดูค่ะที่นี่ไม่มีมะม่วงแรดนะคะถ้าแรดนี่ต้องมาทางนี้นะคะ มีคนมารอคิวตลอดเลยสามชุดร้อยนะคะนี่แพนไปดูรอบๆน้องทุกคนก็มาแวะซื้อมะม่วงกันหมดเลยขอแอบเมาแอบเมาว่าวันนี้น้องเขาไม่เซ็กซี่เต็มที่ปกติเนี่ยบึ้มมากเลยค่ะจะบอกให้คือแบบว่าพี่ขับรถผ่านพี่ยังแบบตกใจต้องหันมามองอ่ะ
โอเคครับวันนี้ก็จบลงแล้วนะครับกับรายการทรงเผ่า follow life นะครับวันนี้เป็นไงบ้างครับวันนี้เที่ยวหนึ่งวันวันนี้
สนุกมาก
สนุกมากเลยมีไปไหนมาบ้างวันนี้ครับ
ไปวัดไปคาเฟ่ไปตลาด
โอ้
ถ้าชอบคลิปนี้ต้องทำยังไง
ก็ให้กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับใช่ไหมเนาะวันนี้พวกเราไปก่อน
ใช่
ไลค์กดแชร์ปักตะไคร้ให้ด้วย
ให้พวกเราด้วยนะครับผมวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย
บาย